คำเตือน คลิปวิดีโอที่ได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กูเตือนมึงแล้วนะ ไป
โอเคครับเพื่อนครับแล้วก็กลับมาอยู่กับ channel ของผมอีกเช่นเคยนะฮะใน channel ของ Chip Smith นะครับเพื่อนๆครับก่อนที่เพื่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมครับฝากทุกคนนะฮะกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจกับช่องของผมด้วยนะเพื่อนๆนะนะไม่ต้องบอกหรอกว่ารอบนี้จะไปเล่นในเกมอะไรนะครับมาดูกันก่อนแล้วกันว่ามีใครแตกอะไรบ้างนะใน ในกลุ่มลัคกี้เรานะเอามีพูดจงพูดจิ๋วมีนู่นนี่นั่นอ่ะผมเพิ่งแจ้งเกมไปเรามาโซโล่กันต่อเลยแล้วกันนะวัยรุ่นนะตอนนี้อยู่ในลัคกี้เนเกลือครับมาโซโล่กันดีกว่าตบแมวนรกกันดีกว่าให้ทุกคนรับชมไว้เพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับเดี๋ยวตามคนอื่นไม่ทันเพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่าครับกับ Lucky Neko ไอแมวนรก ในนอกรอบก็สามารถต่อสู้กันได้ครับเปิดมาที่ bet สี่สิบครับรัวๆไปก่อน แต่ว่าเปิดเทอร์โบปุ๊บลด bet ดีกว่าผมว่านะฮะมาลุ้นกันก่อน เออ อะไรครับเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็ติดนะฮะที่ bet ยี่สิบพอลด bet มาปุ๊บติดเลยเอ้าจะให้ฟรีก็ไม่บอก คูณหกแปรดเข้าไปดอกแรกเป็นลูก J ลูก K ต่อเนื่องเออมาดิ อะไรเอ่ยแม่ scatter สองตัวอยากได้ฟรีในฟรีบ้าง มาดูในลัคกี้ปาบานี้นะโอ้ยสาลาย สาลายจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มจิ้มจุ่มนะฮะสาลายไป แล้วก็ไม่สามารถบอกได้เลยสำหรับเรื่องของ อ่ะช่วงเวลาเรื่องช่วงเวลาบอกได้เพราะว่าช่วงเวลานี้ผู้เล่นเยอะมากให้ไว้ที่ สองดาวแล้วกันอย่าเอาเยอะเออดอกนี้สวยแรดเข้าไป เฮ้ยทำไมพอมันติดมันเข้าฟรีให้เองแล้วมัน อืมแจ่มโปโตจีน สาลายเท่าแรกแม่ไม่มาให้นะทุกคนนะ เอาดีเอาดีอยู่ดีก็ได้ฟรีนะฮะ อยู่ดีๆก็ได้ฟรีนะฮะ อย่าบอกว่าสะเทือนวงการไปเลยดอกนี้ เออดูดิ ดูสาลายดิมีอะไรมาต่อเนื่องแม่เป็นตัวคูณมาแทนนะฮะลูกเกแถวสามไม่มาครับในขณะที่เรากำลังลุ้นกันอยู่ดิ เออจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย อีกแล้ว สาหร่ายเน้นๆนะฮะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะดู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 แมวดูแมว โอ้โห คูณบ้าบอคอยพอกไปเลยนะฮะ อ๋อ สักแป๊ดดิ เอ้ยไม่แป๊ดดอกสุดท้ายยังไงเพื่อนอย่าแห้งดูดิดูแมวมาดิปั๊บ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 คูณสามสองโบะเข้าไป ยังน้อยอยู่ได้เบิ้ลไปอีกดอกนึงอ่ะยังไงต่อ ได้เบิ้ลอีกดอกนึงยังไงต่อ เอ้าแมวเข้าอย่างนี้ผางเข้าไปไอ้เหี้ยแมวชนแมวเพื่อนๆครับไม่เคยอืมไม่ใช่ไม่เคยนานๆจะเจอสักทีสักครั้งนะ แมวชนแมว เออมันต้องงี้ดิวะ ห้าศูนย์เจ็ดหก ห้าศูนย์เจ็ดหก เพราะฉะนั้นก็เหมือนที่บอกในทุกคลิปทุกทุกเรื่องทุกราวที่ผ่านมานะทุกคนนะ เบรกเกมสักครู่หนึ่งไม่ก็รีเกมไม่ก็ออกเกมไปก่อนครับสัก นาทีหนึ่งก็ได้นะ อย่าฝืนกันเลยแต่เดี๋ยวจะ สำหรับเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะแตกหรือเปล่าหมายถึงว่าแตกดีหรือเปล่านะแต่ว่าหลังจากที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมสามารถ จริงๆก็ไม่สามารถ <laughs> ไม่ต้องงงนะฮะหมายถึงว่า ช่วงเวลาเราบอกไปแล้วแต่หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะแตกอะโอ้โหดูดิ แต่ถ้าลายแบบนี้ ช่วงเวลาแบบนี้ คิดว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะแตกน่าจะอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สาม ไม่ใช่ สามเปอร์เซ็นต์ สามดาวเช่นกัน นะเพราะลายมันดีว่ะ ไม่ค่อยเจอลายแบบนี้บ่อยๆในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ทั้งช่วงเวลา ให้ไว้สามดาวแล้วกันเต็มห้านะส่วนเปอร์เซ็นต์ก็สามเช่นกัน เพราะมันแตกมาแล้วอันนี้คือฝืนไปต่อแล้วนะนี่ฝืนไปต่อแล้วนะลองดูแล้วกันว่าในขณะที่ฝืนไปต่อ ไอ้ที่มันจะเข้าเข้าเข้าท่าเข้าทางเข้าร่องเข้ารอยให้เราไหมนะฮะ มา ยัง มันเริ่มแข็งโป๊กว่ะเพราะว่าเราไม่ได้รีเกมด้วยแหละทุกคน คืออย่างนี้บอกให้เพื่อนๆรีบอกได้แต่ตัวตัวผมเองผมเล่นนั่นลูกกลองไปหนึ่งสองศูนย์ลูกเจต่อเนื่อง ยังไงแหมไม่แปรดมา ลั่นเดี๋ยว ก็ในขณะที่บอกให้เพื่อนๆไปได้เดี๋ยวผมไม่สามารถ รีได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเกมมันไม่ต่อเนื่องครับเวลาอัดคลิปมันก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะผมต้องพูดไปเล่นไปยาก จะออกไปหน้านู้นหน้านี้กลับเข้ามา โอ้หลายหลายเรื่องหลายสิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเอาฮาดีกว่าเอาเฮดีกว่านะฮะ ผมเน้นหยุดเอานะฮะมา ลุ้นกันหน่อยกูว่าดอกนี้เกลือแน่ๆเลยว่ะ ซื้อแพงแต่มีโอกาสเกลือ ซื้อเบ็ดสี่สิบเพราะว่าเมื่อกี้มันมีกำไรมาแล้วนะทุกคนนะ ผมว่าเบ็ดนี้ต้องสั่งเวยแน่นอน นะฮะกูว่าสั่งเวยแน่ๆอาย ไม่เอาดิไม่เอาแบบนี้ดิ อีเชียดเป็ด อีอืม คอมโบมาก่อนเป็นอะไร โอ้โห เจ๊งกระบงจงกระเบงนะฮะ เปิดนี้ แมวนรกสมคำล่ำลือครับทุกคนครับไปต่อเลยแล้วกันครับ เพราะไม่มีความหมายที่จะหยุดครับดอกแม่ดูดิทำไมมึงไม่ติดข้างในแบบนี้วะเพื่อนเต็มแผงเต็มลำ <coughs> ปัดโท ลูกสิบไป โรเข้าไป ลูกคิวสวยงามปรัดลูกคิวลูกเคเกือบเต็มแผงไป ฮี เอาดีมึงเอาแบบกูดี มาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน แปรดลูกเคไป ฮ่า มาดิมาดิ เออ คูณสองเบาๆเออได้เจได้ พัดนะฮะลูก เอ มาเพื่อนโอ้โหไม่เป็น เอ ได้อย่างอื่นไปแทน ปั๊บไป ยังไงต่อโอ้ยวายได้โคมแดง เอ มาไม่ถึง scatter รออยู่สามตัวมีโอกาสบ้างไหม โอ้ไร้ซึ่งโอกาส <laughs> อ้า สู้ยากจังวะ ตาม bet ถนัดเราครับลดลดเพิ่มเพิ่มครับสิบสองยี่สิบสิบ นะ ลองดูไม่รู้จะวัดกันได้สักกี่น้ำกับแมวในรอบนี้ ไอ้อะ อ่ะ ซูชิไปก่อน ต่อเนื่องไปด้วยสาหร่ายลูกสิบมาต่อแหม่ลูกสิบเลย ลูกสิบไม่ลงแถวสามเนี่ย <coughs> จัด bet สิบสองโอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออหกตัวว่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออใช่ โอ้ ตื่นเต้วนะแบบไม่ตื่นเต้วนะ มาดิเพื่อนไม้ชื่นใจหน่อยเออพัดโบ๊ะเข้าไปดอกนี้ไม่สูงไม่ต่ำ สลายมาไม่ถึงแถวสองนะทุกคนนะ เฮ้ย อ่าลูกเจไปก่อน ซูชิเบาๆ เออ ถ้าจะแย่คุณแม่ครับ เจ๊งอีกแล้วเหรอ เล่นยากจังวะ พี จี ช่วงนี้โอ้ยดูแมวไอ้เช็ดเป็ดไม่มาแถวแรกนะทุกคนนะ แถวแรกแมวมานี่กูบอกเลยว่าน็อกนะครับ น็อกแน่นอนนะ โอ้โหซู เหลืออีกสี่ free spin ละ น่าจะเจ๊งอีกรอบหนึ่งเป็นบ้าบอคอหอยพอกอะไร ทำไมซื้อแล้วเจ๊งตลอด คูณยี่สิบหกแปรดเข้าไปสามหนึ่งสองยังแย่อยู่นะครับลูกเจดอกนี้ยังไงไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ เออ อ่า เฮ้ย ไม่เข้าใจ ดูพอข้างนอกพอข้างนอกแม่งมาเต็มลายเต็มแผงเต็มไม่เต็มหน่วยนะฮะพอข้างในปุ๊บ เหมือนแกล้งอ่ะ ไม่เป็นไรเรายังไม่ได้ขาดทุนเนี่ย ยังใช้กำไรเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ ไม่มึงก็กลัว โบะเข้าไปโบะเข้าไป ยังเบาอยู่นะเบามากๆโอ้โห คูณหกแปรดเข้าไป หรือว่าใจร้อนว่าวันนี้ก็เล่นหลายรอบด้วยนะถือว่าเป็นวันจันทร์ ปะโทเอ้ย นั่นแหละเหมือนที่บอกเพื่อนว่าช่วงเวลาบอกได้ครับว่ากี่ดาวแต่เปอร์เซ็นต์บอกไม่ได้จริงๆนะเวลาก็ไม่ค่อยถนงถนัดด้วยอันนี้ก็รีบตามกันมาเล่นๆไป จะไปก่อนลูก เอ ชุดนี้โบะเข้าไปสี่แปดเป็น Y อย่างนี้เชื่อมซูชิไปแปรดเข้าไปหนึ่งดอก scatter อยู่สองตัวไม่มีตัวเชื่อมตัวเข้าตัว อืมตัวอะไรก็ไม่มี เอาลุย สี่ตัวสิบเบาๆไอ้แมวนรก ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยโอ้โหแถวแรกไม่มีซูไอ้สลายไปไหนวะ ห้า คูณแปดแปรดเข้าไป โอเค ยังเหลืออีกหก free spin เจ๊งไหมเนี่ยทำไมลายมันแปลกๆวะ ลายเข้าซื้อค่อนข้างไม่ไม่ work นะทุกคนนะ ลายนอกดีกว่า แต่ก็ไม่มาก นี่ชอบมาเล่นเวลาแปลกๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเล่นกันได้นะทุกคนนะ แปรดเข้าไปลูกเจ ต่อเนื่องเป็นไร โอ้โหเจ๊งอีกแล้วครับหลายเปิดแล้วนะ อ่ะลูกเคมาลูกเอแถวแรกว่าไงไม่งั้นเต็มแผง เออ เจ็ดกว่าปึ๊บเชื่อมไปซูชิสวยงาม scatter อยู่ที่สามตัวมีโอกาสบ้างไหม มีโอกาสไหมครับ ไม่มีให้เราครับผม อ่า เจ๊งเหมือนกันครับเปิดนี้ ยังตามทุนอยู่นะยังขาดทุนอยู่นิดหน่อย ฮ่า หลายรอบหลายรอบ สู้ไปดิ มาอ่ะห้าตัวรอบนี้ ห้าตัวสิบสอง free spin หกตัวก็โดนมาแล้วแต่ไม่ได้อะไร <laughs> ลูกเคคูณหกไปครับดอกนี้ ดอกนี้เป็นลูก เอ ต่อเนื่องไป เชื่อมอะไรไหมโอ้โหไม่เชื่อมไม่มีตัวเข้า ไม่เข้าด้วยลูก เจ ชุดต่อเนื่องไปฮะ อะไรหล่นลงมาบ้างโอ้โห ไม่ แมวไอ้นรกแมวจริงๆนรกแมวจริงๆนะฮะ อยู่ที่คูณสิบสี่กับอีกเจ็ด free spin ครับเพื่อนๆครับไม่รู้จะลุ้นอะไรได้บ้างนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะแห้งอีกเช่นเคยลูกสิบลูกเค ไปก่อน ไม่มีต่อเนื่อง combo ไม่เท่าไหร่ครับ จริงๆควรหยุดตั้งแต่เปิดแรกที่แตกมานะพอเปิดหลังจากนั้น ไอ้เหี้ยก็นิ่งเลยอย่างที่ทุกคนเห็นครับ นิ่งกรึบ นิ่งกรึบ โอ้ ได้เจเบาๆได้คูณยี่สิบสองครับ ลูกเอต่อเนื่อง combo เบาเหลือเกินไม่มีไม่เกินไม่เกินสอง combo นะ คิดว่า ดอกนี้น่าจะเอาอยู่แปรดเข้าไปเออนึกว่าจะแย่ แม่เอ้ย <laughs> นึกว่าจะแย่แม่เอ้ย จริงๆควรอยู่ตั้งแต่เปิดแรกนะไม่น่าดันมาถึงนี่เลยครับทุกคนครับ อีกหน่อยไหมล่ะ งั้นขอ ขอเบรกเกมแป๊บหนึ่งแล้วกันครับขอเบรกเกมแป๊บหนึ่ง นะครับเพราะว่าเพราะว่าแตกแตกมาแล้วจริงๆควรหยุดตั้งแต่เปิดแรกแล้วนะ อีชิ้นนี้ดันทุลังดันทุลังเกือบจมนะครับกลับมาได้ก็ถือว่าโชคดี เดี๋ยวขอเบรกเกมแป๊บหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆก็เหมือนที่บอกทุกครั้งทุกคลิปนะฮะ รีเกมไปซะเออ ไม่เป็นไรดันก่อนแล้วกัน เผลอๆถ้ามีโอกาสแตกนอกโบ๊ะบะมา โอ้ลูกแดงไอ้โคมแดงดอกนี้โอ้ไม่มีตัวคูณนะทุกคนนะ แม่ถ้าตัวคูณมาอืมพัดดอกนี้แถวสองก็ไม่มีไม่งั้นละมึงเอ้ย ลุ้น combo ก็ไม่เข้า นะลุ้น combo ก็ไม่เข้าตัวใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าเนี่ย แต่ต่อสู้กับมันมาพักหนึ่ง มาดิเพื่อน โอ้โหสาหร่ายไม่มาแถวแรก มามาลายนี้เนี่ย สาหร่ายกินอะไรได้บ้างลูก เอ ต่อเนื่องไปลูก เจ ยังไงเพื่อนแถวสองเออมาตามสั่ง สั่งตามมา วายกินเข้าไปครับดอกนี้ได้ เอ ได้ซูชิคิวลงมาต่อเนื่องครับคอมโบใช้ได้นะชุดนี้ แม่ ยังเบาอยู่ อ่ะ ไม่มีตัวคุณนอกแม่โคมแดงไม่มาแถวแรกนะครับ ฟัมเข้าไป สิบแปรดเข้าไป เออซูชิ ปึ๊บปั๊บเออ วุด ได้พัดยังเบาอยู่ครับยังเบาอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยขอขอหมื่นหนึ่งได้ป่ะ ขอหมื่นหนึ่งได้ป่ะอย่าแห้ง หมื่นหนึ่งเลิกอ่ะไม่อยากไม่อยากตั้งเป้ามากแล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันเริ่มไม่เข้าแล้วนะ เริ่มไม่เข้าจริงๆด้วยพัดชุดนี้ได้ไปสี่สิบ โอ้โห สิบเจ็ดเบาเกิน ผังเข้าไปคูณสี่แปรดเข้าไปยังไม่ถึง ขออีกนิดนึงเพื่อนกูจะได้เลิก <laughs> พัดเข้าไปอีกดอกไม่มีตัวคูณลูกสิบอย่างนี้เป็น วาย วาย กินอะไรได้บ้างได้ลูกเคไปชุดนี้ปั๊บเข้าไป ยังไงต่อได้ซูเอ้ยได้อ่าสาลายดอกนี้ยังไงเพื่อนครับคูณหกแปรดเข้าไปหมื่นแล้วครับ เพราะฉะนั้น ไอ้เหี้ยเลิก เลิกฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ โอ้ไม่คิดว่าจะถึงเหมือนกันขอบพระคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับทุกคนครับเกมนี้ก็รู้สึกว่าสู้ยากแล้วเพราะฉะนั้นต้องหนีก่อนนะครับพอหนีแล้วก็เดี๋ยวมาตั้งหลักกันใหม่เป็นเกมอะไรในคลิปหน้าเดี๋ยวว่ากัน โอเคเพราะฉะนั้นก็ต้องลาทุกคนไปก่อนรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับผม